ตอนนี้กราฟมา ทำจุดต่ำสุดใหม่ ซึ่งสูงกว่าจุดต่ำสุดเก่า เราก็จะต้องลากเส้นแนวโน้มเพื่อหาจุดเข้าออเดอร์ เนี่ย ส่วนตรงนี้มันคือแนวต้าน ใกล้ๆที่เรามองเห็นอยู่นะตรงนี้นะแนวต้าน แล้วก็มาดูว่ามันจะผ่านจุดนี้ได้หรือเปล่า ลากไปกันลืม เปิดแท่งใหม่แล้วครับตอนนี้ตลาด EU ตลาด EU เดี๋ยวดูว่ามันจะเด้งทะลุผ่านเปล่าจะทำจุดสูงสุดใหม่ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ตอนนี้กราฟ ในแท่งของชั่วโมงของตลาด EU เปิด พยายามจะวิ่งชน แนวต้าน นะครับแต่ถ้ามันทะลุผ่านไปได้เดี๋ยวเราจะตีเส้นแนวโน้มเพิ่ม ทำกรอบมันไว้ แบบนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านเป้าหมาย ตรงนี้เลยเส้นนี้ เป้าหมายคือเส้นนี้เดี๋ยวดูว่าจะผ่านเส้นนี้ได้ไหม นะครับเดี๋ยวมาดูกันในตลาด EU เปิดได้4 นาทีละ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเส้นแนวต้านให้ดูง่ายๆก่อน ให้เป็นสีแดงเลยแล้วกัน นี่เส้นแนวต้าน นี่ราคาอยู่ตรงจุดนี้แท่งเขียว เดี๋ยวไปทำหมูทอดกระเทียมแป๊บครับเดี๋ยวมาดูกันต่อ เอาละครับตอนนี้วิ่งมาชนแนวต้านแล้วเดี๋ยวดูว่าทะลุหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆไม่ต้องรีบเข้าออเดอร์นะฮะรอให้มันจังหวะได้ก่อน ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 15 นาที บ่ายโมง 16อ่ะอาจชนต้านแล้วเด้งลง ดูซิว่าจะวิ่งไปถึงไหม หรือมันจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้ งั้นจะไปทอดกระเทียมต่อก่อน ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมง 23เอา บ่ายโมง 23 นาที พยายามทะลุแนวที่ตีไว้แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาต่อกันอีกเรื่อยๆดูซิว่าจะไปถึงไหม แต่ดูเหมือนจะติดนิดนึง ปิดไปก่อน ยังติดอยู่ช่วงนี้นะทะลุเมื่อกี้ทะลุไปนิดละ แนวรับแนวต้านไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะๆนะครับ ไม่ใช่หมายจะต้องถึงเส้นอะไรอย่างนี้เลยไม่ใช่ เราตีไว้เผื่อเรา จะเข้าออเดอร์ตีเป็นแนวทางเราเฉยๆ ไปแล้วครับทะลุนะฮะ ต้องคอยกดหยุดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอจะยาวไป บางคนก็ใช้เส้นเนี้ย ตีแล้วแต่คนมองว่าจะมองเส้นไหน ก็ได้เหมือนกันนี่มาทำจุดสูงสุดตรงนี้นิดนึงก็ดึงจากตรงนี้ลงมา ดึงมาแล้วมาพักตรงนี้ แต่ถ้าคนใช้มองจุดนี้ก็คงจะเข้าออเดอร์แล้วก็ได้เงินระยะสั้นไปแล้วนะครับเพราะว่ามันทะลุ พอมันทะลุมาเส้นนี้เขาก็จะเข้าออเดอร์กันแล้ว ตีจากตรงนี้มานี่ เอาแบบเป๊ะๆเลยก็ได้เนี่ยนะถ้าเป๊ะๆนี่ชนพอดีเลย เขาก็จะเข้าออเดอร์กันแล้ว แล้วแต่คนมองแล้วแต่คนตีแนวรับแนวต้าน แล้วก็มาดูตรงนี้ก่อนจะวิ่งถึงไหม หรือจะทะลุขึ้นบินไปนู่นเลย ตอนนี้เวลาบ่ายโมง42กราฟวิ่งมาแตะนะครับก็คือ เป็นแนวต้านของ เมื่อวาน ตรงนี้เลย น่าจะใช่ อ้าว <laughs> แฟนเปิดออเดอร์ไปเฉยนะครับชนพอดีเลย <laughs> โอเคลองดูอันนี้ก็เรียกว่าสวนเทรนเลยเพราะตอนนี้มันกำลังวิ่งขึ้น นะครับก็ถ้าเปิดออเดอร์จุดนี้ก็เปิดได้เกิดมันลงมามันจะวิ่งกลับมาแตะนี่ก็จะเป็นกำไรแต่ถ้ามันวิ่งขึ้นไป นะครับเราต้องยอมรับความเสี่ยงว่าเราจะเสียได้กี่เหรียญอย่างเช่น1เหรียญเราปิดเลย เพราะถ้าทะลุตรงนี้ไปมันอาจจะขึ้นต่อ แต่ถ้ามันจะทำ sideway อยู่มันก็จะลงมา นี่ครับเป็นออเดอร์ sell ที่เขาเปิดไว้พอดีเป๊ะเลย อันนี้จะสวนเทรนเต็มๆเลยฮะเพราะว่าจริงๆมันเป็นเทรนขาขึ้นเราต้องรอมันก่อน ก็ยังไม่แน่มันอาจจะลงก็ได้มันอาจจะขึ้นก็ได้แล้วก็ต้องดูคอยตามมันไปเรื่อยๆครับมาแล้วจะเป็นกำไรแล้วครับ อีกนิดเดียว ก็เปิดออเดอร์เราก็ตัดสินใจถ้าเราเปิดจนอันนี้เราเปิดเลยปึ้ง แต่ถ้ามันผิดทางขึ้นมาตอนนี้ sell ไปแล้วผิดทางขึ้นมาถ้ามัน sell ขึ้นไป ถ้าเกิดมัน buy ขึ้นไปแล้วก็เราเสียใช่ไหมครับเราตั้งตัวเองไว้เลยว่าเราเล่นสั้นไงเสียได้กี่เหรียญ2เหรียญ3เหรียญเรายอมรับได้แค่ไหน นะพอถึงจุดนั้นจริงๆจุดที่เสียจริงๆเราปิดเลย เราไปหาจุดเข้าใหม่อย่าไปปล่อยมันลากยาวไป เกิดมันได้กำไรเราก็ตั้งไว้เลยกำไรแค่เท่าไหร่แล้วก็เท่านั้น นะถ้าปล่อยมันลากทำให้เราปวดหัวเครียดเปล่าๆว่าเราเล่นสั้นเนี่ยโอ้โหนี่ดึงไปแล้วครับ ดึงไปแล้วชนครับติด อยู่เดี๋ยวมาดูเรื่อยๆแต่ไม่รู้นะเขาจะรับความเสี่ยงได้กี่เหรียญ เปิดออเดอร์ที่โทรศัพท์ครับพอดีเป๊ะเลย บ่ายสองตลาด GBGU GP เงินปอนด์หรือเปล่าน่าจะใช่ ตลาดยูโรไปแล้ว โอ้โห กระชากครับ อันนี้ก็ต้องดูแล้วเพราะเราเข้าจุดนี้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ตรงนี้ก็ดีกว่าไปเข้าช่วงนี้ไม่รู้มันจะขึ้นจะลง อันนี้เรารู้ถ้ามันผิดเท่ากับมันทะลุไปแล้ว พอมันทะลุไปเราก็ปิดออเดอร์ซะ เพราะมันไม่กลับมา ถ้ามันไม่กลับมา ก็จะมีอีก2แนวต้านให้เล่น ตรงนี้กับ ตรงนี้เอาไว้เล่นแบบสั้นๆเล็กๆ เนี่ยฮะโอกาสมาแตะมันก็มาได้เหมือนกัน ทุกครั้งที่แตะแนวรับหรือแนวต้านมันจะเด้งทุกครั้ง เดี๋ยวออกก่อนเส้นเยอะไป เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวหยุดก่อน เดี๋ยวมาดูตอนตลาดอีกทีเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวออกมาอีก เดี๋ยวขอหยุดบันทึกแป๊บหนึ่ง บ่ายโมงห้าสิบครับผม อันนี้เป็นพอร์ตของแฟนนะครับ เอามาแล้วแฟนออกออเดอร์โชว์ครับ เด้งฮะ ออกออเดอร์โชว์เลย ออเดอร์ผ่านโทรศัพท์ครับ เมื่อกี้เลยตกใจเลยใครออกออเดอร์ <coughs> แต่ก็ออกได้เนาะ เพราะมันชน อ้าว ออเดอร์หาย เดี๋ยวมาดูตลาด เรียกว่าตลาด ผมดูก่อนลืม อ้าวปิดออเดอร์ไปแล้ว เปิดเปิดปิดปิด <laughs> ไม่มีอะไรครับเมื่อเช้าได้ไปเยอะ ออเดอร์เล่นไปซะ มันเป็นวิธีการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่ผมใช้พอร์ตของแฟนนะครับ พอร์ตเราปลอดภัย เดี๋ยวใกล้ๆเปลี่ยนแท่งเดี๋ยวมาดูกันอีกที ตอนบ่ายโมงนะฮะแท่งนี้เปิดตลาดยุโรปไป นี้ก็ตลาดอังกฤษละ ตลาดเงินปอนด์เดี๋ยวมาดูอีกแท่งหนึ่งครับ อีก 7 นาที เมื่อกี้เปิดไปปิดออเดอร์อะไรบอกกำลังนิดนึง เอาละ สั้นจริงๆ เปิดแล้วก็ปิด เปิดแล้วก็ปิด <laughs> โอเคกำไรก็โชคดีไป นิดนึงก็คือกำไรฮะ จะได้ โอ้โหยงลงมาครึ่งแท่งเลย สงสัยไปนั่งเสียดายแล้ว โอเคครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะชนและเด้ง อีก6นาที อีก1นาทีจะเปลี่ยนแท่ง <coughs> กลับมาอยู่ที่ช่วง แนว ต้านเดิมสีแดงนะครับ เนี่ยเส้นสีแดงตรงนี้ที่ตีเอาไว้ ดูเปลี่ยนแท่งแล้วจะไปทางไหนต่อ ฝนกำลังจะตก อีก1นาทีจะเปลี่ยน